สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ อี พี นี้นะคะเรามาอยู่กันที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีค่ะ ยิ้มจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาชมบ้านสวยๆ ในโครงการ The Grand อมตะค่ะสำหรับนะคะโครงการนี้ค่ะเดินทางมาสะดวกสบายนะคะ ใกล้กับทางด่วนบุรพาวิถีค่ะ ใกล้กับทางด่วนมอเตอร์เวย์และก็ยังอยู่ใกล้นะคะ กับนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครค่ะ โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศชลบุรี วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกค่ะ ใกล้กับแหล่งชุมชนและสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เทสโก้ โลตัส บิ๊กซี มินิ และร้านสะดวกซื้อเรียกว่าครบครันเลยทีเดียวค่ะภายในบริเวณโครงการนะคะ เรายังมีระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ ทั้งรปภ.กล้อง ซี ซี ที วี และการเข้าออกผ่านทางคีย์การ์ด ที่จะดูแลลูกบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยละค่ะ ภายในบริเวณโครงการค่ะ เขายังมีพื้นที่นะคะ สวนหย่อมส่วนกลางนะคะ ที่อยู่ใกล้กับแหล่งน้ำค่ะ เรียกว่าสงบร่มรื่นน่าอยู่มากๆเลย ภายในตัวบ้านจะสวยน่าอยู่แค่ไหน ตามยิ้มไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะยิ้มมาอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์เก้าทับหนึ่งแปดห้า ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอย ห้าสิบสอง ตารางวาค่ะ มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องครัว และบริเวณที่จอดรถ สอง คันค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ คุณผู้ชมจะได้พื้นที่ใช้สอยนะคะ รอบตัวบ้านเลยค่ะ สามารถนะคะปลูกต้นไม้หรือทำสวนค่ะ หรือใช้เป็นมุมพักผ่อนนะคะสำหรับครอบครัวได้ เดินเข้ามาค่ะผ่านทางประตูด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ จะพบกับบริเวณห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งห้องโถงนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะสามารถใช้เป็นห้อง living room หรือว่าห้องนั่งเล่นได้แบบสบายๆค่ะ มีหน้าต่างบานสไลด์เปิดรับลมธรรมชาติ และได้ชมวิวบริเวณรอบๆบ้านด้วยค่ะ ถัดเข้ามาค่ะภายในตัวบ้านนะคะ เขาได้มีการจัดสรรนะคะไว้เป็นห้องครัวค่ะ ได้อย่างลงตัวเลยสำหรับห้องนี้นะคะ มีการดีไซน์ค่ะหน้าต่างบานสไลด์สำหรับคุณผู้ชมค่ะ ที่จะทำเป็นครัวไทยก็สามารถที่จะเปิดระบายอากาศหรือว่าระบายกลิ่นได้ เพิ่มเติมนะคะการ built-in ค่ะ ทั้งเคาน์เตอร์ครัวนะคะ แล้วก็ชั้นวางของนะคะ ได้แบบสบายๆเลย และบริเวณห้องครัวค่ะ ก็ยังเชื่อมไปยังประตูด้านหลังนะคะของตัวบ้านด้วย ซึ่งนะคะคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเพิ่มเติมนะในเรื่องของการต่อเติมค่ะ ทั้งหลังคาแล้วก็พื้นนะคะ ใช้เป็นพื้นที่ซักล้างก็ได้ และก็เพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านได้ด้วยล่ะค่ะ นี่คือห้องน้ำส่วนกลางค่ะนะคะ มีการแยกพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกและสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ ห้องนอนแรกนะคะกับ Master Bedroom ค่ะ จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ มีหน้าต่างเปิดรับลมระบายอากาศและยังชมวิวด้านนอกได้ด้วยค่ะสำหรับห้องนี้มีขนาดใหญ่ค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะวางนะเตียงนอนขนาด ห้าถึงหก ฟุต พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์กันแบบครบเซตเลยนะคะ จะเป็นตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง หรือจะเป็นโต๊ะหัวเตียงนะคะ ก็มีพื้นที่เหลือๆแบบสบายๆค่ะ และในห้อง Master Bedroom ค่ะ ยังมีห้องน้ำในตัวด้วยล่ะค่ะ มีการแยกพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียก และสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ และสำหรับห้องที่สองนะคะ อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้ใช้เป็นห้องนอนก็ได้ค่ะ วางเตียงขนาด ห้า ฟุต และเฟอร์นิเจอร์อื่นๆนะคะ หรือจะใช้เนี่ยเป็นห้องทำงานก็ได้ ห้องพักก็ดีค่ะ เพราะว่าห้องนี้นะคะ เขามีหน้าต่างบานสไลด์ค่ะ ที่จะเปิดรับลมธรรมชาติ ชมวิวบริเวณรอบบ้านได้แบบลงตัวเลยล่ะค่ะ และสำหรับห้องที่สามค่ะ ห้องนี้นะคะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้าน อยู่ติดกับห้องครัวนั่นเองนะคะ คุณผู้ชมก็ใช้เป็นห้องนอนได้ ใช้เป็นนะคะห้องสำหรับผู้สูงอายุก็ดีค่ะเนี่ยเข้าออกได้แบบสบายๆเลยค่ะ สามารถที่จะวางนะเตียงนอนขนาด ห้าถึงหก ฟุตนะคะได้ และเฟอร์นิเจอร์แบบครบครันค่ะสำหรับห้องนี้ค่ะ มีหน้าต่างนะคะเปิดรับลมธรรมชาติ และก็ยังได้ชมวิวนะคะบริเวณรอบบ้านด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านเดอะแกรนด์ อมตะ เริ่มต้นที่แยกมาบโป่ง ขับไปบนถนน สามศูนย์สองสาม สองจุดห้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย ขับต่อไปอีก หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ
ค่ะและสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่อยากจะเป็นเจ้าของบ้านเดี่ยวหลังสวยพื้นที่ใช้สอยเยอะๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามผ่านทั้งสองช่องทางได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ แล้วเรายังมีบริการให้คำแนะนำและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับนะคะท่านไหนที่สนใจนะคะทั้งบ้านเดี่ยว คอนโด หรือจะเป็นทาวน์โฮมค่ะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าที่จะพาทุกท่านไปชมกัน ยังไงอย่าลืมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้หมดเวลาลงแล้ว ยิ้มขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ